ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ การที่เราจะปฏิบัติธรรมจะไม่ให้มาสิ่งต่างๆมากวนใจได้ง่ายอย่างเงี้ย เราจะต้องเจริญพรหมวิหารสี่อยู่สม่ำเสมอ อันดับแรกเราก็เจริญพรหมวิหารสี่เมตตาตัวเอง เรานี้ไม่ปรารถนาจะให้คนอื่นมาเบียดเบียนยังไง คนอื่นก็ไม่ได้ปรารถนาจะให้เราไปเบียดเบียนเขาอย่างนั้น ตัวเรานี้อยากจะมีความสุขยังไง คนอื่นเขาก็อยากมีความสุขเหมือนกับเรา ให้เราเจริญพรหมวิหารสี่ให้ใจเรานี้ มันร่มเย็นมันไม่เป็นอกุศล แล้วสิ่งต่างๆมันจะมามาแทรกเราได้ลำบาก เพราะว่าขณะที่เราเจริญพรหมวิหารสี่อยู่เนี่ย มารเขาเนี่ยจะมองไม่เห็น เขาจะไม่สามารถมากวนใจเราได้อะไรเราได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าหากเราไม่เจริญพรหมวิหารสี่เลยอย่างเงี้ย บางครั้งเราไปเห็นสิ่งไหนทางตาความไม่ชอบใจมันเกิด ความพยาบาท ความอิจฉา ความริษยามันก็เกิด บางครั้งก็ได้ไปยินทางหู บางครั้งก็ไม่เกิดความไม่ชอบใจ ความอิจฉา ความริษยามันก็เกิด มันเกิดผ่านอายตนะภายนอก อายตนะภายใน มันเกิดได้อยู่ตลอดเวลาเลย ให้เรานั่งกรรมฐานนี้กราบพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเรานี้ก็เจริญพรหมวิหารสี่ว่าเรานี้จะไม่ขอเป็นศัตรูกับใคร ให้เราวางใจไว้อย่างเนี้ย ใจเราเนี้ยมันจะเยือกเย็น พอมันจะเยือกเย็นเสร็จอย่างเงี้ย แล้วมันจิตเนี้ยมันจะตั้งมั่นได้ง่าย แล้วมันก็จะเป็นสมาธิได้ง่าย พอมันเป็นสมาธิได้ง่ายแล้วอย่างเงี้ย เราก็ตามดูจิตดูใจขณะสภาวะที่มันเกิดดับอย่างเงี้ย มันจะเห็นได้ชัดขึ้น เห็นได้ชัดขึ้น ใจที่มันนิ่งๆอย่างเงี้ย น้ำจิตที่มันใสๆ จิตที่มันใสๆ น้ำที่มันใสๆอย่างเงี้ย เวลาสิ่งไหนมันมาหล่นมากระทบอย่างเงี้ย เราจะมองเห็นมันได้ชัดขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้ไปแทรกแซงมัน เราจะเห็นว่าสิ่งนั้นมันเกิดเอง มันก็ดับเอง ขณะที่ว่าเรานี้เจริญพรหมวิหารสี่เนี่ย ใจเนี่ยมันจะเยือกเย็น มันจะไม่เกิดโทสะโมหะ แล้วมันก็จะไม่เป็นศัตรูกับใคร มันจะเย็นอยู่ภายในแม้สิ่งข้างนอกที่มันเกิดที่เราเห็นผ่านทางตาได้ยินทางหู ได้กลิ่นทางจมูกได้ลิ้นทางรส หลายๆทางอย่างเงี้ย มันจะไม่หลงอารมณ์มันก็เขามีความสุขเราก็ยินดีกับเขาด้วย ตัวเรานี้เย็นผาสุกยังไงก็ขอให้คนอื่นเขานั้นเย็นผาสุกอย่างนั้น แล้วคนอื่นเขามีทุกข์ยังไงก็ขอให้เขาพ้นทุกข์เหมือนที่เรากำลังมาเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะพ้นทุกข์ เราเจริญพรหมวิหารสี่อย่างนี้เตือนตนไว้อยู่เสมอให้มองคนอื่นด้วยความรักความเมตตาอย่างเงี้ย ใจเนี่ยมันจะเยือกเย็นมันจะผาสุกมันจะไม่เป็นศัตรูกับใครแล้วมันก็จะไม่ไปติใครไม่ไปอะไรกับใครเสร็จแล้วเราก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ายกขึ้นมาพิจารณาก็ได้ ว่าชีวิตเรานี้ตั้งแต่วัยเด็กผ่านมา ยันกระทั่งทั้งถึงวันนี้อย่างเงี้ย เราได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งดีใจทั้งเสียใจ ทั้งสมหวังทั้งไม่สมหวังสิ่งเหล่านั้นน่ะมันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปมันไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาให้มันไม่เปลี่ยนแปลงนี้มันไม่สามารถที่จะทำได้ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาที่เราเจริญพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์เป็นกรรมฐานอย่างเงี้ยใจมันจะเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตที่มันตั้งมั่นอย่างเงี้ย มันจะต้องพิจารณาย้ำแล้วก็ย้ำอีกย้ำแล้วก็ย้ำอีกเจริญพรหมวิหารสี่แล้วก็เจริญพรหมวิหารสี่อีกเจริญพรหมวิหารสี่แล้วก็เจริญพรหมวิหารสี่อีก ผู้คนที่มาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยบางคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ดีกับเราไม่ได้ดีกับเราซะทั้งหมดบางคนเขาก็ไม่ได้ร้ายกับเราซะทั้งหมด เรานี้ไม่เอาใจเราไว้เรานี้ไปฝากไว้กับคนนั้นคนนี้เป็นพิเศษ เราเอาใจเราไว้นี้ฝากไว้กับตนแล้วก็ฝากไว้กับธรรม แต่เราจะมีพระธรรมและวินัยเนี่ยเป็นศาสดาแล้วเราเคารพคนอื่นที่เป็นพันเตเนี่ยก็เหมือนกับเราเคารพพระธรรม แล้วเรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่ออาวุโสพระน้องๆเนี่ยก็เรานี่ก็เอื้อเฟื้อพระธรรม ใจเนี่ยมันจะเยือกเย็นมันจะเยือกเย็นแล้วมันจะเห็นตามความเป็นจริง ชีวิตของคนทุกคนมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันถ้าหากว่าเราดูใจของเราเป็นอย่างเงี้ย ทุกชีวิตชีวิตคนจนชีวิตคนชนชั้นปานกลางชีวิตคนรวยชีวิตหมู่สัตว์ มันล้วนแต่เกิดมาต้องการอาหารต้องการที่อยู่สบายสะดวก แต่ในสิ่งเหล่านั้นน่ะมันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป ถ้าหากว่าเราไม่ไปหลงกับสิ่งเหล่านั้น แล้วให้เรารู้อัตภาพเราว่าต้นทุนเรามีเท่าไหร่ เราก็ทำตามหน้าเสื่อเรา ต้นทุนเรามีเท่าไหร่ เราก็ทำตามสติกำลังของเรา เราทำอยู่ในสิ่งที่มันชอบธรรมในพระธรรมและในวินัย ที่พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ดีแล้วอย่างเนี้ย เมื่อใจเราเนี่ยมันไม่ออกนอกทาง แล้วเราก็เจริญพรหมวิหารสี่อยู่ตลอดเนี่ย ใจมันจะเย็น มันจะเห็นชีวิตทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริงได้ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น สิ่งที่มากระทบ สิ่งที่ไม่ดี เรามีสติอดทนอดกลั้น ยับยั้งชั่งใจ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป สิ่งที่ดีมันเข้ามา เรารู้จักมัน แล้วเราก็ไม่ไปหลงกับมัน แล้วเรารู้สึกตัว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เมื่อใจมันถูกอบรมปลูกฝังอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ได้เดินอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ความที่ว่ามันเห็นชีวิตตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะชัดขึ้นชัดขึ้น มันจะเบื่อหน่าย แล้วมันจะถอน แต่มันต้องย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีก พระอรหันต์ในหลายๆท่าน หลวงพ่อพระอานนท์ หลวงพ่อพระราหุล แล้วก็พระเถระอีกมากมาย พระพุทธเจ้าได้แสดงเรื่องของขันธ์ห้าก็ดี แสดงหลายครั้งกว่าใจเนี่ยมันจะไปเห็นความจริง แสดงเรื่องอายตนะหกภายนอกภายใน ก็หลายครั้งกว่าใจนี่มันจะไปเห็นความจริง แสดงเรื่องของที่มันเป็นของร้อน ก็แสดงหลายครั้งกว่าใจนี่มันจะไปเห็นความจริง เรานี้จะต้องย้ำแล้วก็ย้ำอีก ย้ำแล้วก็ย้ำอีก แล้วเราจะเจริญพรหมวิหารสี่นี้เป็นอารมณ์ ทีเนี้ยเรื่องราวต่างๆมันผ่านมาเนี่ย เราจะมีความอดทนอดกลั้นได้มากขึ้น แล้วเราจะมีเมตตากับเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้มากขึ้น ใจที่มันมีแต่กุศล มันไม่ได้เป็นอกุศลนะ มันจะผ่องใส มันจะเบิกบาน ชีวิตมันเห็นความจริง มันจะเบื่อหน่าย วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานี้ ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเจริญพรหมวิหารสี่ แล้วก็ได้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันสามารถถอดถอนอวิชชาได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ที่ทำอริยมรรคอริยผลเข้ากระแสพระนิพพานนี้ มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตรัสของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง การที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี้ บารมีสามสิบทัศนี้จะต้องเต็มเท่านั้น จะไม่มีย่อหย่อน ให้เรา ศึกษาแล้วให้เราปฏิบัติตามอย่างซื่อๆ แล้วก็ทำตรงไปตรงมา สิ่งไหนพระองค์บอกให้ทำเราก็ทำ สิ่งไหนพระองค์บอกให้เว้นเราก็เว้น เรานี้เป็นเพียงแต่ผู้ที่เดินตาม พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันจะต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มันถึงจะทำอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นได้ มันถึงจะถอดถอนอวิชชาได้ มันถึงจะถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันถึงจะละความเห็นผิด มันถึงจะเห็นถูกได้ แต่ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่พร้อมอย่างเงี้ย มันรู้แต่ว่ามันไม่ละ แต่เราก็จะต้องย้ำแล้วก็ย้ำอีก ย้ำแล้วก็ย้ำอีก ด้วยความไม่ประมาท เมื่อเราทำอยู่ เราย้ำอยู่ เราเพียรอยู่อย่างเงี้ย มันจะเห็นความจริงนี้ชัดขึ้น ชัดขึ้น เราเห็นความจริงในใจเราได้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นชีวิตของคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ชีวิตหมู่สัตว์ทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าหมู่สัตว์อะไรเนี่ย มันล้วนแต่เกิดขึ้นมาอยู่ใน กฎแห่งของไตรลักษณ์ทั้งนั้น เกิดขึ้นอยู่ในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง แตกสลายไปในที่สุด มันจะไม่พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ แต่มันต้องมาเห็นความจริงด้วยอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อต่อต่อไปเนี้ยกำลังที่ว่าเราได้เพาะบ่มเนี้ยศีลเราเนี่ยมันดีขึ้น กรรมบทสิบมันดีขึ้น สติมันดีขึ้น สัมมาสมาธิมันเกิดเนี้ย ปัญญาจิตที่มันผ่องใสเนี่ย มันจะรอบรู้เห็นทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง แล้วทุกๆอิริยาบถในระหว่างวันเนี่ย ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัด ดูแลเสนาอาสนะ มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น แล้วเราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู เราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็น้อมมาใส่ตนตามสติกำลังของตนย้ำแล้วก็ย้ำอีกย้ำแล้วก็ย้ำอีกเราเจริญพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์อย่างเงี้ยต่อต่อไปศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบถสิบก็จะสมบูรณ์สติก็จะตั้งมั่นสัมมาสมาธิเนี่ยมันจะเกิดปัญญามันรอบรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงมันจะแก่รอบขึ้นแก่รอบขึ้นมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา ใจมันเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงมันจะเบากายเบาใจแล้วมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงมันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติมันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเราเขามันอิสระมันเบามันสบายชาตินี้ก็จะเป็นเพียงแต่ชาติสุดท้ายสำหรับเรา แล้วผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเราจะรู้เห็นได้ด้วยตัวของเราเองวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ